สรุปรายงานการดำเนินงานปฏิบัติงาน นายสำเริงชูสาย เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ คำขวัญประจำอำเภอเก้าเลี้ยว เก้าคุ้งคดเคี้ยว เก้าเลี้ยวเลื่องลือ ฝรั่งขึ้นชื่อ นับถือหลวงพ่อเฮง อำเภอเก้าเลี้ยวเดิมมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอบรรพตพิสัย เรียกว่าตำบลเก้าเลี้ยว ขึ้นอยู่กับอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้ประกาศแต่งตั้งเป็นกิ่งอำเภอเก้าเลี้ยว โดยมีนายสัน เอกมหาชัย เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ สภาพภูมิศาสตร์ อำเภอเก้าเลี้ยวมีแม่น้ำปิงไหลผ่าน มีทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตัดผ่าน ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอเก้าเลี้ยว ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีพื้นที่ติดต่อกับอำเภออื่นๆ ทางทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบรรพตพิสัย และอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอชุมแสง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองนครสวรรค์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบรรพตพิสัย สรุปผลงานตามเงื่อนไขตามใบสั่งจ้าง ดำเนินงานจัดโครงการล้อนี้มีกีฬาเพื่อลูกรัก ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามโรงเรียนวัดมหาโพธิ์เหนือ โดยจัดฝึกสอนทั้งหมด สอง ชนิดกีฬาได้แก่ หนึ่ง ฟุตบอล สอง ฟุตซอล มีผู้เข้ารับอบรมทั้งสิ้น หกสิบ คน อยู่ระหว่างการดำเนินการ โครงการจัดมหกรรมกีฬามวลชน Children Day ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งบประมาณที่ได้รับจากกรมพละศึกษา แปดพัน บาท สถานที่ดำเนินการสนามเทศบาลตำบลเก้าเลี้ยว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการดำเนินงานประชาชนและเยาวชนได้ออกกำลังกาย ได้รับรู้ถึงความสำคัญในการออกกำลังกายและทำให้สุขภาพแข็งแรง โครงการส่งเสริมพละศึกษา กีฬา นันทนาการและสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งบประมาณที่ได้รับจากกรมพละศึกษา หนึ่งหมื่น บาท อยู่ระหว่างการดำเนินงาน โครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การแสดงรำไทย งบประมาณที่ได้รับจากกรมพละศึกษา หนึ่งหมื่น บาท สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยา งานโครงการที่ได้รับงบประมาณจัดสรรจากกรมพละศึกษา โครงการการแข่งขันฟุตบอลมวลชนอำเภอคัพ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ระหว่างดำเนินการ ปฏิบัติงานส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่อำเภอที่รับผิดชอบเล่นกีฬาออกกำลังกายและร่วมกิจกรรมนันทนาการ กีฬาจตุรมิตรเกม ดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬาจตุรมิตรเกมวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยาคม การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม กีฬาหน่วยงาน การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม กีฬาหน่วยงาน มีหน่วยงานที่เข้าร่วมการแข่งขัน หนึ่ง รวมมิตร สอง แม่พิมพ์ สาม สุขภาพดี สี่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม กีฬาหน่วยงาน ประมวลภาพการแข่งขัน เผยแพร่ความรู้ทางด้านกีฬา นันทนาการ การออกกำลังกาย และวิทยาศาสตร์การกีฬาในพื้นที่อำเภอที่ปฏิบัติงาน กีฬากลุ่มโรงเรียนสัมพันธ์ ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สี่ โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านยางใหญ่ สอง โรงเรียนหนองหัวเรือ สาม โรงเรียนบ้านหนองเต่า สี่ โรงเรียนทุ่งตาทั่ง ดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้กีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้กับผู้มาติดต่อศูนย์กีฬาอำเภอ แจกจ่ายหนังสือผู้มาติดต่อ ประสานงานกับสถานศึกษาทุกสังกัด จัดการแข่งขันกีฬานักเรียนระดับอำเภอ กีฬากีฬานักเรียน นักศึกษานครสวรรค์ ศูนย์การเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ จัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด หก ชนิดกีฬา ได้แก่ กีฬา ฟุตบอล วอลเลย์บอล เปตอง บาสเกตบอล และเซปักตะกร้อ จัดทำทะเบียนประวัติผู้ฝึกสอนกีฬา ผู้ตัดสินกีฬาทุกชนิดกีฬารวมทั้งผู้นำกิจกรรมนันทนาการและผู้บริหารกิจกรรมนันทนาการภายในอำเภอ จัดทำทะเบียนข้อมูล สถานการกีฬาและสนามกีฬาทุกชนิดภายในอำเภอ จัดเก็บและทำทะเบียนสถิติจำนวนเด็ก เยาวชนและประชาชนทั้งชายและหญิงที่ออกกำลังกายภายในอำเภอ งานที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชน ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจีรประวัตินครสวรรค์ รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ การแข่งขันฟุตบอล พี เอ็ม การแข่งขันฟุตบอลรุ่น สิบสอง ปี การแข่งขันฟุตบอลรุ่น สิบสี่ ปีและ สิบหก ปี มอบรางวัลทีมชนะฟุตบอลรุ่นต่างๆ จบการนำเสนอของอำเภอเก้าเลี้ยว